ถ่ายแล้วปะ เอาแบบวิดีโอเดียวยาวๆเลยปะ ไม่ต้องจำกัดนาทีใช่ปะ
จัดเจ้าหน้าที่เชิญเทียนสามคนด้วยนะครับพรรษาพระราชทานด้วยความเคารพนะครับ ที่ได้เชิญเทียนพรรษาพระราชทานนะครับมาเข้าสู่โรงอุโบสถแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญเจ้าหน้าที่ได้นำเทียนพรรษาพระราชทานไป เอ วิสุวิสุรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัตเถ ภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ นะยังภันเต เอตังปฏิปยุคัง สัพพริวารังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโปสถ
ครับเชิญได้ณที่รับรอง
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องจากว่า เราได้รับ เทียนพระราชทาน มา เป็นกำลังใจ ในการที่จะปฏิบัติศาสนกิจ ของพระสงฆ์ เทียนจำนำพรรษาที่ทรง มอบให้แก่ วัดป่าสันทรายวันนี้ ไม่ใช่ได้เฉพาะวัดป่า ญาติโยม ที่เคารพนับถือวัดป่า
จันโท ปันรโสยถา มณิโชติ ระโสยถา วิวัจจันตุสัพพโร นังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติ ชยสวาส
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ตวา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ